สวัสดีครับ เมื่อคืนนี้นะครับ น้ำไม่ไหลนะครับ พอตอนเช้านะครับ มาดูนะครับ อาการอย่างนี้นะครับ คือไส้กรองตันนะครับ เห็นไหมครับ ไส้กรองตันนะครับ น้ำประปาก็เลยไม่ไหลลงถังนะครับ เกือบไม่มีน้ำใช้นะครับ เห็นไหมครับ ไส้กรองตัวนี้ก็จะเป็นไส้กรองใยสังเคราะห์นะครับ ดักตะกอนความขุ่นของน้ำนะครับ น้ำในกรุงเทพก็จะสกปรกนะครับ เห็นไหมครับ ตะกอนเกาะเต็มเลยนะครับ พอตะกอนเกาะเต็มแล้วน้ำไม่สามารถที่จะไหลผ่านได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกรองคาร์บอนลดกลิ่นนะครับ ลดกลิ่น ลดสี ลดคลอรีนนะครับ อันนี้ครับ ดูสภาพขุ่นนะครับ ตะกอนหลุดจากมาท่อนแรกมาท่อนที่สองนะครับ และท่อนที่สามก็จะเป็นคาร์บอนเหมือนเดิมนะครับ แตกเลยครับ มันตันครับ มันตันนะครับ แรงดันของน้ำกดเข้าไปแล้วน้ำไม่ทะลุออกมานะครับ มันก็เลยทำให้หัวแตกเลยนะครับ อันนี้เป็นกระบอกนะครับ กระบอกไส้กรองนะครับ เราก็เอาไส้กรองบรรจุไว้ข้างในนะครับ อันนี้จะเป็นการกรองน้ำเบื้องต้นนะครับ ก่อนที่จะนำไปใช้ภายในบ้านนะครับ เพราะว่าแหล่งน้ำนะครับ บางทีก็สกปรกนะครับ มีตะกอนความขุ่นของน้ำเยอะแล้วนะครับ แล้วก็มีรสชาติ แล้วก็มีรสนะครับ มีกลิ่นนะครับ กลิ่นของคลอรีนนะครับ กลิ่นของคลอรีนเยอะนะครับ น้ำประปาในกรุงเทพนะครับ อันนี้เราก็ต้องทำการแก้ไขนะครับ เปลี่ยนสารกรองก่อนนะครับ ถึงจะใช้งานได้นะครับ นี่ครับ สารกรองสามท่อนนะครับ กรองก่อนเข้าบ้านนะครับ คุณภาพของน้ำไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ในสมุทรปราการนะครับ จะมีตะกอนความขุ่นเยอะนะครับ ขอบคุณครับ